สวัสดีครับ วันนี้ผมฟิลจากช่อง Sharingtrades School จะพาทุกคนมาดูกันว่าระบบเทรดที่ผ่านการ Optimization กับไม่ผ่านการ Optimization เนี่ยต่างกันยังไง แล้วเราก็จะมาสอนทุกคนลงโปรแกรม Pro Optimizer บนเบราว์เซอร์ของท่านด้วยนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตัวโปรแกรม Pro Optimizer เนี่ยเป็น Google Chrome Extension นะครับ ดังนั้นมันจะสามารถใช้ได้กับเบราว์เซอร์ที่เป็นตัว Chrome Base ได้ทุกตัวเลย ยกตัวอย่างเช่น Google Chrome Microsoft Edge Opera จี เอ็กซ์ แล้วก็ Opera ธรรมดานะครับ แล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคน install ในตัวของ Microsoft Edge แล้วกันนะครับ การโหลดโปรแกรม Pro Optimizer ของเราเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราไปที่ Discord Sharingtrade Community ของเรา จากนั้นก็มากดที่คำว่าเข้ามาเริ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Download Pro Optimizer ได้เลยเนาะนี่เองครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะเด้งไปหน้าดาวน์โหลดให้เราเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทุกคนโหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ โปรแกรมของมันก็อยู่ในเดสก์ท็อปของผมตรงนี้เนาะเป็นไฟล์ zip นะครับ ให้เราแตกไฟล์ของมันออกมาก่อนครับผม extract all here พอเรา extract มันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้นั่นเองครับ ให้เราเปิด Google Edge ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นกดจุด สาม จุดด้านบนตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่คำว่า extension นะครับผม ให้กดคำว่า manage extension แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดขยายหน้าจอก่อนเนาะ แล้วก็มาเลือกที่ตรงคำว่า developer mode ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากปิดอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเปิดไว้นะครับ อ่า แล้วก็จะมี สาม เมนูตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เรากด load extension นะครับผมเมนูนี้ แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ desktop ของเรา อ่า เลือกเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Pro Optimizer จากนั้นกดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องกดเข้าไปเนาะ กด select folder ได้เลยครับ แค่นี้ตัวโปรแกรม Pro Optimizer ของเราก็ install ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทดสอบว่ามันติดจริงๆไหม ให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์ แล้วก็มาเห็นตรงนี้ครับผม เปิดลูกตาไว้นะครับ เท่านี้โปรแกรม Pro Optimizer ของเราก็สามารถเรียกใช้ได้แล้วนะครับ พอเรา install เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเข้าใช้งานนะครับ ถ้าเรากดที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า login จากนั้นพอเรา login แล้วเนี่ย มันจะเด้งเชื่อมรหัส Discord ของเรากับตัวโปรแกรม Optimizer นะครับ อันนี้เนี่ยต้องเป็นรหัส Discord ที่อยู่ใน Discord Server Sharingtrade Community มันถึงจะสามารถใช้โปรแกรมตัว Optimizer ของเราได้นะครับ จากนั้นก็กดคำว่า Authorize โอเค อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าเรา Authorize เรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับไปที่ tradingview ของเรา แล้วก็กด refresh หน้าจอได้เลยครับผม เท่านี้ตัวโปรแกรม Pro Optimizer ของเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โดยขั้นตอนการใช้งานเนี่ยง่ายมากเลยเนาะสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิก Legendary ของเราอยู่แล้วเนี่ย ตัวระบบเทรดของเราเนี่ยก็สามารถใช้ Optimize ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบเทรดเวอร์ชันสองเนี่ยจะมีรหัสตัว โอ พี รหัสตัว โอ พี เนี่ยเป็นรหัสที่เราออกแบบมาให้เหมาะสมกับการ Optimization นะครับ ให้เรากด Optimize เข้าไปเลย กดเข้ามา add เข้ามาเลยนะครับ เวลาที่เราจะ Optimize ตัวระบบเทรดนะครับ ให้เรากดที่ฟันเฟืองตรงนี้ แล้วมันก็จะเด้งหน้า setting ของปกติของเราขึ้นมาถูกไหมครับ ให้เรากดตัวสัญลักษณ์ extension ของเราเพื่อเป็นการเปิด Optimizer ของเราขึ้นมา แบบนี้นะครับ ตัวหน้า setting เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้ว มันก็จะเป็นการ import list ตัวที่เรา add favorite ไว้นะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนตรงนี้ เราก็จะมี time frame ให้เลือกนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยในการ optimize นะครับ ให้เราเลือกเหรียญแล้วก็เรียก time frame ก่อนว่าเราต้องการจะ optimize เหรียญไหน คู่เหรียญไหน time frame ไหนนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเลือกเป็น F เนาะ time frame สองชั่วโมงก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พอเราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะสามารถเลือกค่าที่เราต้องการ optimize ได้เลยนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมอยากจะ optimize ตัวอ่า risk reward ratio แล้วกันนะครับ default risk reward ratio ผมกดเข้าไปเลย แล้วมันจะเด้งตรงคำว่า start stop แล้วก็ step ขึ้นมานะครับ start เนี่ยคือค่าเริ่มต้น stop เนี่ยคือค่าสุดท้ายที่มันจะรันไปถึง แล้วก็ step เนี่ยคือจะเพิ่มครั้งละกี่ค่านะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมให้ basic พื้นฐานเริ่มเป็นหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้ step ที่ ห้า นะครับ step ของผมคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็แปลว่ามันจะรันเป็นตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไปเรื่อยจนถึง ห้า นะครับ พอเราเลือกค่าที่เราต้องการ optimize เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากด start optimizer นะครับ มันก็จะทำหน้าโหลดนิดนึง แล้วก็จะมีหน้ารอให้เด้งขึ้นมานะครับ ตรงหน้ารอตรงนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกชื่อ report ของเราเหรียญ แล้วก็ time frame แล้วก็ราวตรงนี้นะครับ ราวตรงนี้ก็คือจำนวนรอบที่จะหมุน มันก็จะเปลี่ยนค่าตรง setting ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ราวตรงนี้ก็จะบอกว่าตัว optimizer ตัวนี้จะหมุนค่าทั้งหมดกี่รอบ อย่างตอนนี้เนี่ยคือ สี่สิบเอ็ด รอบนะครับ แล้วก็จะโชว์ start date ว่าเริ่มรันที่เวลาไหน finish ที่เวลาไหนนะครับผม อย่างตอนนี้เขา predict ไว้ก็คืออีก สอง นาทีเนี่ย optimize ตัวนี้ก็จะ optimize เสร็จทันทีในอีก สอง นาทีนะครับ เราก็มารอกันดีกว่าว่าพอ optimize เสร็จแล้วเนี่ยหน้า report ของมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับ พอตัว Optimizer ของเราเนี่ยครับทำการรันค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัว report หน้านี้ก็จะโผล่ขึ้นมาครับผม report หน้านี้จะแสดงอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลย ให้เราเลือกเหรียญนะครับ ที่เราต้องการเหรียญ เหรียญที่เราต้องการ time frame ที่เราต้องการ แล้วก็พารามิเตอร์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นตอนนี้เนี่ยมันจะแสดงค่าให้เราเห็นแล้วเนาะว่ามันหมุนค่าอะไรมาบ้างนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ต่อนะครับผม ให้เราเลือก stat ที่เราต้องการดูนะครับ เช่น ผมอยากดูว่าค่าตัวไหนเนี่ยมี net profit ที่สูงที่สุด ให้เรานำค่าตรงนี้ที่เราสนใจเนาะ อย่างตอนนี้เนี่ยคือ สี่จุดสี่ net profit สูงใช่ไหมครับ ให้เรานำมากรอกในพารามิเตอร์ของเราได้เลย อ่ะ มากรอกเป็นเมื่อกี้ตั้ง สี่จุดสี่ ใช่ไหมครับ สี่จุดสี่ กรอกแล้วก็ดู equity curve ครับ ว่า equity curve เป็นไงบ้าง คร่าวๆสำหรับการใช้ตัวโปรแกรม Optimizer เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปเนาะ ผมจะพาทุกคนมาดูระบบเทรดสองตัวกัน ที่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัว before นะครับ ก็คือตัวก่อนมีการ Optimize ตัวหลังที่ถูก Optimize มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ก็คือระบบเทรดตัวนี้นะครับ F เนาะ F ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราปล่อย run เต็มๆนะครับ จะเห็นได้ว่ากำไรของมันเนี่ย ต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลยนะครับ ขาดทุนรัวๆขาดทุนแบบขาดทุนดอดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมฮะ ขาดทุน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยอ่าแต่ในขณะที่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้เป็นตัวที่ optimize มาแล้วเราจะเป็นยังไง จะสังเกตได้นะครับว่าตัวที่ optimize มาแล้วเนี่ย equity curve ของมันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ พุ่งขึ้น สี่สิบห้า องศา แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ profit เนี่ยสูงถึง เก้าร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มี max drawdown อยู่แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เอง ในขณะที่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ย โอ้ขาดทุน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่พอ max drawdown สูงด้วยนะครับผม เป็นผมผมก็ไม่กล้าใช้หรอกตัวเนี้ย แต่ผมมากล้าใช้ตัวที่ผม optimize เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เกิดจากการ back test อย่างเดียวเนาะ ตัวนี้เนี่ยเราก็ลอง forward testing มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการเทรดในพอร์ตจริง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยทุกคนนะครับจะสังเกตได้เลยเนาะ ตัวระบบเทรดตัวนี้นะครับที่ผ่านการ optimize มาแล้วเนี่ยสามารถทำกำไรได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบ วันที่ผ่านมานี้เลยนะครับ แต่ในทางกลับถ้าเราเปิดระบบเทรดที่ไม่ได้ผ่านการ optimizer มาเนี่ยไม่ได้ผ่านการ optimize มาเนี่ยเราก็ขาดทุนไปเรียบร้อยนิ่งๆนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์แถมดอดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่น่าใช้สุดๆเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ Pro Optimizer นี่แหละคือคำตอบสำหรับการทำระบบเทรดสำหรับสายเปิด bot trade ที่แท้จริง แล้วก็สายชอบ back testing strategy ของตัวเองนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ที่ channel เรา แล้วก็กดสมัครสมาชิกระดับ Legendary เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังสนใจที่จะลอง free trial เนี่ย ก็สามารถลอง free trial ได้อย่างง่ายๆนะครับ จากการกด join Discord ของเราชื่อ Sharing Trade Community นะครับ จากนั้นมาที่ช่องที่ชื่อว่าติดต่อ staff ส่วนตัว แล้วก็เลือกหัวข้อขอทดลอง Pro Optimizer ฟรี เจ็ด วัน จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของท่านในหน้าต่างที่เด้งขึ้นมาให้เรียบร้อย แล้วก็สังเกตดีๆนะครับว่าจะมีช่องใหม่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเนาะพร้อมกับเลขหนึ่งตรงนี้ ให้เรากดตามเข้าไปเลยครับเพราะนั่นคือช่องของท่าน แล้วก็กรอกแบบฟอร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ยแคปหน้าจอแบบฟอร์มที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเข้าไปใน Discord ทางทีมงานของเรานะครับ จะส่งตัวคูปองฟรี เจ็ด วัน ให้ท่านได้ลองใช้นะครับ ส่วนสำหรับวิธี redeem เนี่ยก็ง่ายๆมากๆเลย กดไปที่โปรแกรมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า input คูปอง แค่นี้ท่านก็จะสามารถทดลองใช้ตัว Pro Optimizer ได้แล้ว เจ็ด วันนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมฟิลจากช่อง Sharingtrades School ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ